คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุ
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีเหมือนเดิมนะครับอ้ายม่วงกลับมาวันนี้มา พบกับทุกคนสายปั่นสายโยกสายเย่สายเปย์คือเก่า <coughs> เหมือนเดิมครับวันนี้ เรามีเกมมาอีกจากหนึ่งค่ายนะครับหนึ่งค่าย นะครับค่ายยักษ์ใหญ่เหมือนกันนะครับผมเป็นวัวกระทิงนะครับผมเรามาดูซิว่า มันจะเป็นยังไง ก่อนอื่นมาตรวจสอบกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างสัญลักษณ์ Y แทนสัญลักษณ์ทั้งหมดยกเว้นความลึกลับ มูริต้า นะครับตัวคูณก็จะประมาณนี้ กีตาร์ก็มีโอ้หลายอย่างหลายแนว ตัวนี้นะครับ ดอกจิกข้าวหลาม นะครับ ประมาณนี้ ว่าแล้ว พร้อมแล้วนะครับเราก็ไปเลยนะครับผมกับเบ็ดต่ำๆไปก่อนสัก10 บาทลองเชิงดูซิว่ามันจะเป็นยังไง คนที่ว่างเว้นจากการทำงานแล้วก็รับชมได้นะครับผมไม่แนะนำสนับสนุนให้เล่นตามทุกกรณีนะครับ ผมร่องมาเด่นให้เบิ่งหลายๆนะครับผมจะได้หลากหลายขึ้นนะครับ ดูลายนะครับดูลายโอ้โหสวย โอ้ แตกหนักแตกจริงครับ วายล็อก4เต็มกระดาน สวยงาม โอเคสวยงามไป อย่าว่าวอย่าว่าว สัญลักษณ์อยู่ข้างบนสัญลักษณ์อยู่ข้างบน0ถึง12เติมพลังชาร์จขึ้นไป เดี๋ยวจะเพิ่มเบียดขึ้นไปนะครับผมเอาให้ดูเอาให้จัดจะไปเลย เอา ว้าวเลย เฮ้ย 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 โอ้ เหมือนจะมาดีนะครับที่แรกเหมือนจะมาดีเนาะ เอามา โอ้โหเต็ม สวย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง เป็นอีกหนึ่งเกมที่ แปลกดีนะครับผมเกมตัวนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่แปลกดี เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปยาวให้ได้รับชมรับ ฟังรับดูกันนะครับผม ช่วงนี้เวียกไลฟ์ครับ ไปยาวๆไหลๆยาวๆไหลๆ มา มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงโอเคทุกคน ผมขอขยับเป็นเบส50แล้วก็ปั่น โดยลอง50ไม้สุดท้ายดูซิ50หมุนสุดท้ายว่าอะไรจะเกิดไหม เสย ปาดหายเลยเว้ย สวยงาม ไป สวย ล็อตใหญ่ สวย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  เดี๋ยวนะครับพบกันทุกค่ำคืนนะครับ 20 นาฬิกาเนาะทาง ช่องนะครับ ไลฟ์สด 20 นาฬิกาทุกค่ำคืนนะครับผม ก้อนโตครับก้อนโตครับก้อนโตครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ 3,000 กว่าบาทโอ้โห สุดจัดครับ สวยงาม สวย สวย อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้ายม่วงไว้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ฟ้าเต็มกระดานเลยครับ ชนะยิ่งใหญ่เต็มกระดาน รับอีก 1,000 สวยงาม สวยงามปิดแมตช์สวยๆ ปิดแมตช์สวยๆ ปิดแมตช์สวยๆ โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้นะครับ กับกระทิงดุนะครับเอาไว้แค่นี้นะครับผม ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอให้ทุกคน โชคดีร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนนะครับ วันนี้อ้ายม่วงไปก่อนบ่ค่อยสำบายช่วงนี้นะครับผมไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ